อันนี้บรรยากาศตรวจโควิดวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งคนนะคะ
ใช้งบประมาณ 50,000 บาทนะคะประมาณ 50,000 บาทขึ้นไป อันนี้ตรวจทำพาสปอร์ตตรวจค่าธรรมเนียมไม่เสียค่ะบริษัทที่อยู่กรุงเทพนะคะงานจะ62มีรถไปรับหมอชิด มีรถไปรับหมอชิดค่ะเงินเดือน 24,000 ไม่รวมโอทีค่ะ เงินเดือน 24,000 ไม่รวมโอนะคะวันนี้ก็จะเป็นการตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่อง สู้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  เอามาเอาหน้ามาถ่ายเอาหน้าน้องเลย คนหล่อ สนใจให้ตรวจแอดไลน์มานะ @aew939 รับถึง55ค่ะ รับถึงอายุ55 ID ไลน์ที่อยู่นะ @aew999 รู้สึกสบายจริงๆ
อำเภอเมืองมันจะอำเภอเมืองนครพนม
มันจะอำเภอเมือง นี่ทักษิณมีแต่คนอยากดูแลเธอ
เอ้ยยะ
ถ่ายรูปรอเอาแมสออกเอาแมสออก
<laughs>
ห้ามแสดงอาการนะเป็นทหารมาแล้วอ่ะ
อืม
อดทนนะ
ต้องเข้มแข็ง
ต้องเข้มแข็ง อายุ19ยังไม่ได้รับนะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำพาสปอร์ตต้องให้พ่อแม่พาไปทำถ้าทำพาสได้ค่อยมาหาพี่อิ๋ว ที่ไหน เป็นยังไงมั่ง
ยังคุยไม่ได้หรอก
8 ชั่วโมง
ไม่เอาสิเราไม่ต้องยอมรับละ ถ้าจะเดินทางไปต่างประเทศเหรอคะ
ตอบไม่ได้ตรวจก่อนอย่าพึ่ง
ฮึบไว้
อันนี้ท่านประยุทธ์
ท่านวายุต้องฮึบไว้
หมอเคยหยิบผิดอันไหม ท่านประยุทธ์เป็นยังไงบ้างท่าน
ประยุทธ์เป็นยังไงคะ
น้ำตาไหล
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลท่านประยุทธ์น้ำตาไหล
ประยุทธ์เป็นอะไรประยุทธ์ไปนั่งพักก่อน
ประยุทธ์กับทักษิณเอาจับไปนอนห้องเดียวกันนะ
มีทั้งประยุทธ์ทั้งทักษิณนะ
เอาประยุทธ์
จริงจริง
งวดนี้เลขออกอะไรประยุทธ์ ทำเกี่ยวกับงานโรงงานทั่วไปค่ะมีรอยสักไปได้จ้ะผมสักออกแขนแขนยาวเลยไปได้ได้ผมสักออกแขนไปได้โอ้เดี๋ยวพี่ตอบไม่ทันอย่าเพิ่ง
ใจเย็นๆ
ทำเกี่ยวกับอะไรคนนี้ก่อนนะทำเกี่ยวกับงานโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปอิเล็กทรอนิกส์ทอผ้าต่างได้อะไรรถยนต์มีรอยสักไปได้ผมสักออกแขนยาวเลยไปได้ไหมได้ รายได้ประมาณเท่าไหร่ 24,000 ถึง 40,000 ค่ะ
ที่กำลังตรวจโควิดเนี่ย อ่ะถ่ายเป็นคลิปให้
เออทำไม
ไม่เอาสิเราไม่ต้องเอ่ยชื่อสิ
อันนี้ไม่ใช่
เออเราเรียกท่านประยุทธ์นะ
เอาประยุทธ์งวดนี้เลขออกอะไรประยุทธ์
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ทำเกี่ยวกับงานโรงงาน
นี่ยี่ห้อนะคะบินไปพร้อมกัน
ไปเลย
ใจเย็นนะคะเราจะตอบทุกคนเลยนะ
ตอบไม่ทันเดี๋ยวเอาตอบ
ค่าใช้จ่ายให้ add ไลน์มาคุยกับพี่อิ๋วได้เลยนะคะ ลิงก์ไลน์จะอยู่ที่ด้านบนเลยนะคะตรงหน้าไทม์ไลน์นะคะ
เปิดเข้าไปดูในวิดีโอก็ได้เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
เปิดเข้าไปดูในวิดีโอก็ได้ค่ะ
มาพูด
ค่าใช้จ่ายในแต่ละงานนะคะจะไม่เท่ากันนะคะ ถ้ามีทุนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เข้าไปแล้วฉันถ่ายประยุทธ์ก่อนเราไม่ได้ละ
ท่านประยุทธ์ท่านประยุทธ์ ไม่ได้ไม่ได้ท่านประยุทธ์
แค่เห็นสีเสื้อประยุทธ์ฉันก็ยอมรับละ ถ้าจะเดินทางไปต่างประเทศเหรอคะ
ตอบไม่ได้ตรวจก่อนอย่าเพิ่ง
ฮึบไว้
อันนี้ท่านประยุทธ์
ทำประยุทธ์ต้องฮึบไว้
ต้องกั้นหายใจไว้ก่อนตรวจโควิด
หมอเคยหยิบผิดเอาไหม ท่านประยุทธ์เป็นยังไงบ้างท่าน
ประยุทธ์เป็นยังไงคะ
น้ำตา
อะไร
เราถ่ายแต่คนนี้คนเดียวใช่ไหม ทำไมเราต้องดูแลดีขนาดนี้
พี่ทักษิณมีแต่คนอยากดูแลเธอ
ดูแลไปงั้นแหละ
ถ่ายรูปรอเอาแมสออกเอาแมสออก
ห้ามแสดงอาการนะเป็นทหารมาแล้วอ่ะ อดทนนะ
น้องต้องเข้มแข็ง อายุ19ยังไม่ได้รับนะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำพาสปอร์ตต้องให้พ่อแม่พาไปทำถ้าทำพาสได้ค่อยมาหาพี่อิ๋ว อย่าเพิ่งวาง เป็นยังไงมั่ง แสบจมูก ผู้หญิงยังไม่ได้รับนะรอก่อนจ้ะรอก่อนใจเย็นๆผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวมีมาเดี๋ยวพี่อิ๋วโพสต์ลงแป๊บเดียว ผู้หญิงถามเยอะมากเลยผู้หญิงถามแบบถามเยอะ นี่ใครถามว่าสักลายไปได้ไหมดูสิดูเขาสักลายสิเขายังไปเลย ไปทำงานโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ